วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย คือวันแห่งการบรรลุธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ อันเป็นพยานแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย้อนไปเมื่อวันเพ็ญ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปีพุทธศักราช 2460 ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ณ อุโบสถวัดโบสถ์บน บางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน ในการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่า แม้เลือดเนื้อจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ท่านนั่งลงไปแล้ว ไม่บรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิต เมื่อตั้งจิตอธิษฐานแล้ว จึงเริ่มนั่งสมาธิ และตั้งจิตอ้อนวอนแด่พระพุทธเจ้าว่า ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดข้าพระพุทธเจ้า ทรงประทานธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ อย่างน้อยที่สุดและง่ายที่สุด ที่พระองค์ได้ทรงรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้า ถ้าข้าพระพุทธเจ้ารู้ธรรมของพระองค์แล้ว เป็นโทษแก่ศาสนาของพระองค์ ขอพระองค์อย่าพระราชทานเลย ถ้าเป็นคุณแก่ศาสนาของพระองค์แล้ว ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณา โปรดพระราชทานแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์รับเป็นทนายศาสนา ในศาสนาของพระองค์ไปจนตลอดชีวิต เมื่อตั้งความปรารถนาแล้ว ท่านจึงเริ่มนั่งเข้าที่เจริญสมาธิ ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเมื่อใจหยุดเป็นจุดเดียวกัน ท่านก็เข้าถึงดวงธรรมใสบริสุทธิ์ ขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ขณะที่ใจหยุดนิ่งอยู่นั้น ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากจุดกลางดวงนั้นว่า มัชฌิมาปฏิปทา ท่านจึงมองไปที่กลางดวงไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็เห็นกายต่างๆผุดซ้อนขึ้นมา จนถึงธรรมกาย เป็นพระปฏิมากรเกศดอกบัวตูม ใสบริสุทธิ์ยิ่งกว่าพระพุทธรูปบูชาองค์ใด เสียงพระธรรมกายกังวานขึ้นมาในความรู้สึกว่า ถูกต้องแล้ว เท่านั้นแหละ ความปิติสุขก็เกิดขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ท่านถึงกับรำพึงออกมาเบาๆว่า มันยากอย่างนี้นี่เอง ถึงได้ไม่บรรลุกัน ความเห็น ความจำ ความคิด ความรู้ ต้องรวมเป็นจุดเดียวกัน เมื่อหยุดแล้วจึงดับ เมื่อดับแล้วจึงเกิด ถ้าไม่ดับก็ไม่เกิด นี่เป็นของจริง ของจริงต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ถูกส่วนนี้ เป็นไม่เห็นเด็ดขาด การค้นพบวิชาธรรมกาย อันเป็นของจริงของแท้ เป็นทางบรรลุธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบรรลุแล้ว เป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งมาก ท่านจึงมาคำนึงว่า คัมภีร์โรจายัง ธรรมเป็นของลึกถึงเพียงนี้ ใครจะไปคิดคาดคะเนเอาได้ พ้นวิสัยของความตรึกนึกคิด ถ้ายังตรึกนึกคิดอยู่ก็เข้าไม่ถึง ที่จะเข้าถึงต้องทำให้รู้ตรึก รู้นึก รู้คิดนั้น หยุดเป็นจุดเดียวกัน แต่พอหยุดก็ดับ แต่พอดับแล้วก็เกิด ถ้าไม่ดับแล้วไม่เกิด ตรองดูเถิดท่านทั้งหลาย นี้เป็นของจริง หัวต่อมี เป็นอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ถูกส่วนดังนี้ ก็ไม่มี ไม่เป็นเด็ดขาด ต้องหยุดเท่านั้น ถึงจะเป็นตัวสำเร็จ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านได้ทุ่มเทชีวิตให้กับการปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาอย่างเต็มที่ เพื่อค้นคว้าหาที่สุดแห่งธรรม ด้วยเหตุนี้ ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ จึงถือเอาวันเพ็ญ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี เป็นวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย